ปล่อยมันพงนะ มันทำนายอะไรไม่เคยถูกหรอกเป็นไงล่ะ ก่อนศาลจะอ่านคำพิพากษานะโอ้โห จำเลยเหนืออย่างนั้นจำเลยเหนืออย่างนี้ทนายจำเลยอุทธรณ์อย่างนั้นทนายจำเลยอุทธรณ์อย่างนี้เหนืออย่างนั้นเหนืออย่างนี้แล้วเป็นไงล่ะเฮ้ มึงอายกูบ้างไหมไอ้เฮ้ฮะกูถามมึงหน่อยเนี่ยมึงประกาศอีกเลยว่ากูด่ามึงเนี่ยไอ้เฮ้มึงมาเอาไปลงมึงมาตัดไปลงเลยไอ้เฮ้นะ ก่อนศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษานี่มึงข่มกูเรื่องอะไรมึงข่มกูแค่ไหนนะ โจทก์เสียเปรียบอย่างนั้นโจทก์เสียเปรียบอย่างนี้ทนายจำเลยเขาเขียนอย่างนั้นเขาเขียนอย่างนี้ โคตรดีเลย พอศาลอุทธรณ์ตัดสินเป็นไงพอไม่ตรงกับสิ่งที่มึงไปขีดเส้นใต้ให้เขาไว้นะพอไม่ได้ดังใจมึงทนายจำเลยห่วย มึงพูดถึงตัวเองหน่อยมึงพูดถึงสิ่งที่ตัวเองทำไว้หน่อยสินะ ต่อให้เป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะนะมึงก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับคนประนามหน่อยสิ ต่อให้มึงเป็นสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำอะนะ มึงทำตรงข้ามกับสิ่งที่คนสบประมาทมึงหน่อยสิ นี่มึงเอาตัดเอาตรงนี้ไปลงด้วยนะไอ้เฮ้ มึงตัดเอาตรงนี้ด้วยอันนี้กูพูดถึงมึงโดยตรงเลย ตัดเอาด้วยนะมึงตัดตรงนี้ไปลงในคลิปในช่องมึงด้วยนะ อย่าสรรตัดเอาแต่ให้คนด่ากูไอ้นี่ไอ้สัตว์เลื้อยคลานไอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้ขวางคลอง พอทำอะไรผิดพลาดมาหาแต่คนลงนะไม่เคยโทษตัวเองเลยแม่รับประกันอย่างนั้นรับประกันอย่างนี้จำเลยได้เปรียบอย่างนั้นจำเลยได้เปรียบอย่างนี้ขู่กูจังตอนก่อนศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษานี่ขู่กูจังข่มกูจังนะศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาไปเสร็จไปเอาข้อมูลอะไรเอามาลงจนหมด สืบพยานเสร็จไปเอาคำเบิกความของกูมาลงไปเอาคำเบิกความของพยานมาลงเอาของคนนั้นคนนี้มาลงเอามาลงจนหมดพอศาลชั้นต้นตัดสินมึงก็ไปเอาอะไรอะไรมาลงไปเอาเอกสารเอาอะไรมาลงนะก่อนศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษามึงก็ข่มกูจังทนายจำเลยเก่งอย่างนั้นทนายจำเลยเก่งอย่างนี้ตรงนี้ได้ประโยชน์ตรงนี้เหนือตรงนี้เก่งกว่าเหนือกว่า ขู่กูจัง แล้วพอศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาจำเลยแพ้คดีเสือกไปด่าทนายจำเลยว่าห่วยไหนละคำชมของมึงมึงกลืนน้ำลายตัวเองเหรอไอ้เฮ้ ไอ้อัปปี มึงตัดเอาตรงนี้ไปลงด้วยนะ สมองมึงอ่ะ เป็นไงล่ะ วิจารณญาณของมึงอ่ะนะ ที่มึงพูดไว้ว่าเก่งนักเหนือนักแล้วเป็นไงล่ะที่มึงคาดไว้มันผิด โทษแต่คนอื่น ทนายจำเลยไม่ชนะคดีนะสิ่งที่มึงชื่นชมไว้สรรเสริญไว้ข่มกูไว้ก่อนหน้านั้นน่ะ พอศาลอ่านคำพิพากษามามึงก็ไปด่าเขาไหนมึงชื่นชมนัก ทำไมมึงไม่ปลอบใจเขาบ้าง พอเขาแพ้มามึงก็ซ้ำเขาไอ้นี่ หาแต่ที่ลงมึงก็ไม่ต่างจากไอ้ไหลหรอกไม่เคยโทษตัวเองเลย เหมือนคนเชียร์มวยเหมือนคนไปลงขันอะไรแบบนี้ไว้พอไม่ได้ดั่งใจมึงก็ฆ่านักกีฬา อย่าลืมตัดไปนะกูทำเพื่อมึงเลยประโยคนี้นะช่วงนี้นะได้ไหมอ่ะ3 นาที5 นาทีได้ไหมไอ้เฮ่มึงตัดไปนะไอ้จระเข้มึงตัดไปเลยได้กี่นาทีอ่ะได้ถึง8 นาทีไหมมึงตัดไปนะ กูด่ามึงเนี่ยไอ้ Mai Chalawan กูด่ามึงล้วนๆเนี่ยได้ถึง8 นาทีไหมมึงตัดไปลงเลยว่า แม่ชมพู่ด่า Mai Chalawan มึงตัดไปลงเลยนะ ตรงนี้ตอนนี้ช่วงนี้ กูทำเพื่อมึงโดยเฉพาะเลย ไปการันตีไว้ว่าเขาเก่งอย่างนั้นเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้พอสุดท้ายมาไม่ได้ดังใจเสือกไปด่าเขา ไอ้จระเข้ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ บอกมึงว่ามึงเนี่ย ไอ้เครื่องมือการเกษตรนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์เกษตร เห็นรีบขนหลักฐานไปให้แม่นางเอกเยอะเลยเออขนไปเถอะมันไม่มีอะไรหรอกนะ คือไอ้นี่มันเป็นประเภทว่า มันคิดว่าพระที่มันห้อยคออยู่อ่ะ คือที่หนึ่งของโลกไง แต่พอมันเอาพระของมันไปให้เซียนพระน่ะเขาก็ไม่เห็นว่าของมันเป็นของดีหรอก ที่เราหยิบยื่นความหวังดีอะไรต่างๆที่เราหยิบยื่นเขาคิดกับเราแบบนี้เหรอ เขาคิดกับเราตั้งนานแล้วอะแล้วเขาคิดกับเราตั้งแต่ก่อนน้องชมพู่เสียอีกเราเสียความรู้สึกอะพี่มันดิ่ง <laughs> รับซื้อแต่กรอบพระส่งคืน นะ นักกีฬาที่ไปวิ่งอะนะแล้วเราได้เหรียญทองนะโฮมเราคิดว่าเหรียญทองของเรานี่มันสุดยอดแล้วแหละแต่พอจะเอาไปขายเอ้ามันขายไม่ได้นี่หว่า <laughs> มันมีค่ากับเรานะแต่มันไม่ได้มีค่าสำหรับทุกคน เนี่ยสิ่งที่ไอ้ไหลคิด ของดีที่ไอ้ไหลมีอยู่ มันคือของเก๊ในตลาดนัดอะมันคือของทั่วไปในตลาดนัดนะไหล พี่จะบอกให้นะ ที่เองกำอยู่ที่เองคิดว่ามันเป็นเพชรน่ะมันคือสิ่งที่มีทั่วไปในตลาด มันไม่ใช่ของพิเศษมันไม่ใช่ของหายากนะมันไม่ใช่เพชรสิ่งที่เองกำอยู่อะ ในตลาดเกลื่อนเลย โอ้ไม่เหลือใครให้ไว้ใจแล้วพี่ไฮโซกะหมดแล้วอะ ฮะต้องให้ติ่งพาไปเซเว่นเขาเปิดโลกหน่อยอู้มันบอกมันดูถูกเซเว่นมากมันเหยียดเซเว่นมากตอนนั้นแม่สาพามันไปเซเว่นมันบอกว่าขายของได้ตั้งเยอะพาแต่กูเข้าเซเว่น <laughs> ค่ะพี่นิจรี3 ทุ่มแล้วเหรอไวจังเลย พากูไปแต่เซเว่น หารู้ไหมนะเด็กที่เนี่ยถ้าได้ไปเซเว่นนี่คือสุดยอด ยาย79บอกว่าสิ่งที่ไหลมีคือเพชร เพชรแบบที่ไหลมีในตลาดเกลื่อนเลยยาย79ออกมาจากกะลาก่อนนะ ออกมาจากกะลาก่อนออกมาจากอะไรที่มันอยู่ในนั้นก่อน มองอย่างอื่นบ้างนะคะมองไปรอบๆมองไปกว้างๆเพชรที่คุณเห็นน่ะในตลาดเกลื่อนเลยเด็กน้อยเอามาเล่นหมากเก็บกันอยู่เพชรแบบนั้นน่ะ ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอใช่ไหมโฮมไอ้ดิ้งเวลาแม่ไปไหนมาไหนดิ้งบอกแม่จอดเซเว่นหน่อยแบบไม่อยากจะจอดเลย300ขึ้นน่ะ แค่เซเว่นนะไม่รู้ขนมอะไรมันหิ้วมา ตอนแรกบอกจะแค่ซื้อซาลาเปาพอออกมานี่เต็มถุง ดูถูกเซเว่น ขายของได้เยอะ พาเข้าแค่เซเว่นช่างกล้าพูดอะ พี่นุจรีสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ น้องอ่ะหลงพี่นุจรีกับพี่นิจรีนะสองคน ใช่ไหมอ่ะพี่นิชารี พี่นิชารีเป็นพี่ที่มาเจอแม่สาแล้ว แล้วพี่นุจรี สองคนนี้ชื่อไทยชื่อภาษาอังกฤษ โอ้น่ากลัวพี่มะเมียว เดียวสวัสดีจ้ะ สงสารหลายๆอยู่อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เห็นคือมันเป็นโรคประสาทแล้วนะย่ามะนาวสวัสดีค่ะ คนที่อยู่รอบตัวมันไม่มีใครหวังดีเลย มีแต่ปั่นปั่นมันเหมือนปั่นจิ้งหรีดอะปั่นให้มันกรี๊ดให้มันร้องให้มันกรีดปีกอะ ปั่นให้มันดีดขานะ ปั่นให้มันร้อง ปั่นเหมือนจิ้งหรีดเลย คนรอบตัวมันไม่มีใครรักมันเลย สงสารมันเพราะว่ามันเอาจริงสงสารที่สงสารเพราะว่ามันโง่มันไม่รู้ตัวมันไม่รู้อะไรเลย แล้วมันเป็นคนโง่ที่โดนคนรอบข้างเอาปั่น จริงพง แล้วมันก็หลงระเริงว่าการที่มันส่งเสียงการที่มันเป็นจิ้งหรีดแล้วมันส่งเสียงมันคือเท่มันคือดีมันคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นมาสนใจมัน พี่กุศลสวัสดีค่ะ เออเมื่อคืนมันเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้นะ เพ้อไปแล้ว ยืนด้วยขาตัวเองก็ได้นะไม่ต้องไปพิงใคร พี่ไอวี่ ทำตัวเองค่ะพี่ทำตัวเองนะ น้องแค่มองห่างๆแหละจะให้เอามือไปจับจะให้มือไปแตะไม่แล้วนะคะ ไม่มี มีแค่ความเมตตาที่มองเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแค่นั้นแหละค่ะน้องก็ช้ำมามากนะ มองซื่อๆมองเฉยๆ แค่มองดู เวทนา เชื่อว่าสิ่งที่ทำมันถูก ยืนด้วยขาตัวเองมันจะเป็นอะไรไปทำไมต้องวิ่งไปหาคนนู้นทำไมต้องวิ่งไปหาคนนี้นะ พี่ชูก้า ลองยืนด้วยขาตัวเองดูนะ มันไม่จำเป็นคนเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปเกาะใครหรอกที่ผ่านมา ต้องมีคนให้เกาะตลอดหรอถึงโตขึ้นมาได้ยืนด้วยขาตัวเองไม่ได้หรอ พี่ออปโป้ มันมีอะไรกับรถไถหรือเปล่าเพราะรถคันแรกมันซื้อรถไถ เลยทั้งรถอ๋อซื้อรถคันแรกก็เลยซื้อรถไถเลยทั้งที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมันไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะ พี่โอสวัสดีค่ะพี่ไออุ่นสวัสดีค่ะไหลเป็นโรคหลงตัวเองจริงค่ะพี่จริงแล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเขาหลงตัวเองด้วยเหมือนอะไรนะดิ่งใครนะที่อยู่ใน TikTok อยู่ใน TikTok อะ
ฮะอะไร
ไอผู้ชายคนนึงที่มันเป็นหลงตัวเองแล้วมันก็ทำคอนเทนต์หลงตัวเองอะ
ป๊อปสยาม
ป๊อปสยาม มันยืนเองไม่ได้นะไปนั่นไปนี่ไปโรงพักไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามมันต้องมีคนแนบข้างไปอย่างน้อยก็มีแม่ นึ่งข้าวกินเองก็ไม่เคยไม่เป็น ไม่เคยทำอะไรคนเดียวไม่เคยยืนคนเดียว แล้วตอนนี้มันกลัวมากกลัวแม่นอกไส้มันทิ้ง มันไม่กล้าเผชิญทุกอย่างคนเดียว ถ้ายายไม่ไปใครจะจ่ายค่าน้ำมัน คือต่อให้มีคนจ่ายค่าน้ำมันมันก็ไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะพี่วันเพ็ญอันนี้เรื่องจริง พี่ธนัท โอ้ คือนิสัยเขาน่ากลัวพี่นะ ถึงแม้ว่าน้องจะรู้สึกสงสารเขานะคะ แต่ไม่กล้าเข้าใกล้หรอกนะ สงสารที่เขาไม่รู้ตัว สงสารที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดมันน่าเวทนา <laughs> พี่นิว ไอ้เคไปลงเหรอ เคมึงลงด้วยสิว่ากูจะด่ามึงเนี่ยไอ้เฮ่ อืม